ของเรามันมีข้อดีนะก็คือ เราต้อง วินิจฉัย นะ ตั้งสมมติฐานแล้ววินิจฉัยแล้วก็ตรวจ เราก็รักษาให้ได้สิ่งที่เราใช้การตรวจ เราเรียกว่า รูปแบบนะเหมือนอาวุธนะ เหมือนเรามีหลายมีมีดมีอะไรเยอะแยะนะเพื่อจะนำมาใช้ในการรักษา อย่างคนนี้กรณีคนไข้ที่มาสองรายวันนี้ชัดเจนมากเลยก็คือ มาหาเราด้วยการปวดไอ้นี่ complain มากเลยคนไข้ complain ตลอดเลยว่าปวดขาใช่ไหม ปวดขาปวดตรงเนี้ยแล้วมันก็ร้อน ร้อนเหมือนอะไรมันร้อนในแถวเนี้ยร้อนมากเลยนะ สิ่งแรกที่คนไข้เจอเนี่ยที่เราเจอคนไข้เรื่องของการปวดร้อนฝ่าเท้าร้อนขาเป็นตะคริวบ่อยอย่างเงี้ย เราก็ต้องถามสิ่งที่อยู่ข้างบนก่อน คือข้างบนก็คือตัวเขานะอยู่ข้างบนนู่นว่าเขาเป็นอะไรมาเขาไปทำอะไรมา ใช่ไหมต้องถามต้องถามอย่าถามไปเรื่อย เราต้องสันนิษฐานว่าหนึ่งมันต้องมาจากหลังก่อนข้างบนคือหลังเพราะว่า หลังเราต้องตัดออก ตั้งสมมติฐาน ว่ามาจากหลังปุ๊บก็ต้องหาวิธีที่จะต้องมาหักล้างออกให้ได้ใช่ไหมว่ามันใช่หลังจริงเปล่าเช่น เดินแล้วมันนั่งนานๆหรือเดินนานๆแล้วมันปวดมากขึ้นไหมตรงเนี้ย บางทีคนเราเป็นรองช้ำ มาหาเราด้วยการเป็นรองช้ำ รองช้ำมันเป็นยังไงแปลว่ามีการอักเสบตรงนี้ใช่ไหม ถ้าอักเสบมันก็ต้องรองช้ำมันก็ต้องปวดตลอดเวลาเราเดินมาเลยแต่บางทีมันก็หายไปอย่างเงี้ย ถ้าเดินนานๆเริ่มเป็นแล้วก็ต้องสันนิษฐานว่ามันต้องมีอะไรกดทับที่ข้างบนหรือเปล่ามันถึงทำให้ลงมาขาได้อย่างเงี้ยนะอย่างปวดขาอย่างเงี้ย เป็นตะคริวบ่อยอย่างเงี้ย เราก็นึกว่าเป็นตะคริวเฉยๆจริงๆไม่ใช่พอไปรักษามันเป็นหมอนรองกระดูกคือเราต้องสันนิษฐานว่ามันเป็นหมอนรองกระดูกไหม ทับเส้นหรือเปล่าเพราะคนไข้ชอบถามว่า เป็นหมอนรองกระดูก ไม่ได้เป็นแต่ปวดขาอย่างเงี้ยมันไม่มีคนเรามันต้องมีเหตุอะนะหาเหตุก่อนให้ได้คราวนี้พอเราเจอแล้วว่ามันไม่ใช่ว่าหมอนรองกระดูกเขาบอกไม่ได้เป็น นะแต่ก็อย่างหนึ่งก็คือก็ต้องมีคนไปฝังใจก่อนไว้ว่ามันเป็นหมอนรองกระดูกแต่มันอาจจะไม่ใช่หมอนรองกระดูกที่แสดงอาการเช่น ไปหาหมอเอ็กซเรย์มาหมอเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมอะไรเงี้ยเขาก็สันนิษฐานว่าเขาหมอนรองกระดูกนั่นแหละแต่จริงๆมันอาจจะไม่ใช่อาการที่มันเป็นตอนนี้ มันอาจจะเสื่อมโดยคุมได้แล้วอะไรเงี้ยคราวนี้ต้องมาดูว่าเหตุข้างล่าง ถ้ามันตรงนี้มันไม่มีผลแล้วเหตุข้างล่างมีอะไร ข้างล่างก็ต้องถามว่า มันเคยมีอะไรที่กระทบข้างล่างไหมกระทบโดยตรงอ่ะเช่น ที่สำคัญมากสุดเลยคือเขาเคยประสบ เคยมีอุบัติเหตุมีการบาดเจ็บที่บริเวณแถวนี้ไหมอะไรเงี้ย นะ เช่นคนไข้ว่าไปโดนเตะอะไรมาเนี่ย ไปเตะหรือว่านิ้วก้อยหักอะไรอย่างเงี้ยนะนี่เลยวันนี้เจอ2รายเลยนิ้วนางเคยหัก นิ้วก้อยเคยหักเนี่ยชัดเจนมากถ้าเราเจออย่างนี้ปุ๊บแปลว่าคนนี้ต้องใช่แน่มันจะปวดมาแถวนี้เลย มันจะรักษาง่ายมากเลยถ้าเราหาเหตุเจอนะถ้าเราไม่หาเหตุเจอเราก็เหมือนเรางุมเข็มในมหาสมุทรแหละ งุมยังไง ต้องไปซื้อเรือดำน้ำอ่ะถึงจะหาเจออันนี้เราไม่ต้องซื้อเราก็หาด้วยกัน ถามพอถามปุ๊บเจอเลยว่าอ๋อเคย พอถามปุ๊บเจอเขาเรียกว่า subjective เจอปุ๊บเราก็ตั้งสมมติฐานแล้วเราก็ใช้การตรวจของเราเพื่อจะเป็นวินิจฉัยการวินิจฉัยไม่ใช่วินิจฉัยรวบยอดทีเดียวคือวินิจฉัยทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างก็ได้ เอาทีละหน่อยทีละหน่อยแล้วก็จบสุดท้ายเป็น total ของวินิจฉัยรวมอะไรเงี้ยนะเช่นในคนนี้ ก็ตั้งขึ้นมาถ้าเราคิดว่าเป็นแล้วมันจะมีปัญหาตรงเนี้ยตรงลมเนี้ยใช่ไหม ถ้าเราคิดว่าเป็นในซอกเนี่ยในซอกเนี่ยมาดูนี่ในซอกของนิ้วนี่นะมันมีกล้ามเนื้อที่อยู่ในซอกเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยร้ายกาจมากจะบอกให้ แค่มีปัญหาบาดเจ็บนิดหน่อยเนี่ยมันจะทำให้ปวดไปหมดเลยเพราะว่าอะไรไหมเพราะว่าเวลามันเป็นไอ้สมมุติว่าเรา นิ้วนี่หักใช่ไหมใส่เฝือกปุ๊บเนี่ยคุณมีที่ไหนคุณจะเดิน โดยวางเท้าเต็มที่คุณก็ต้องเก่งเท้าไว้พอเก่งเท้าอันไหนมันเก่งมันก็เป็นลิงก์ไงมันก็มัดเนี่ยเก่งเก่งหมด ปรากฏสุดท้ายคือพออันนี้หายไอ้นี่มันก็เหมือนกับว่ามันหายแต่จริงๆมันไม่หายมันไม่แสดงอาการแต่มันยังเก่งอยู่เพราะว่ามันไม่มีใครไปคลายมันใช่ไหมพอเราหาเหตุเจอตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ล็อกอย่างเงี้ยเนี่ยวิธีตรวจว่ามันใช่นี่เปล่านะแน่คนดูก็คือ จับอย่างเงี้ยบีบเข้าไปเลยอย่างเงี้ยเนี่ยบีบอย่างเงี้ย บีบเหมือนกับว่าให้กล้ามเนื้อในซอกนี้มันอัดอย่างนี้นะบีบอย่างเงี้ย ถ้าร้อง ออกมาเลยเนี่ยแปลว่าใช่เลยคนเนี้ยปุ๊บเนี่ยเจ็บเลยอย่างเงี้ยเจ็บไหม ไม่เจ็บใช่ไหม
ไม่เจ็บ
ก็คือเจ็บก็คือเจ็บปกติแต่ถ้ามันเจ็บมากมันจะจี๊ดขึ้นเลยแต่ถ้ามันเจ็บอย่างเงี้ยแปลว่าโดนแล้วคุณก็ mark เลยหาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราเจ็บตรงนี้ปุ๊บเนี่ยใช่เลยอย่างเงี้ยเราก็ mark ตรงนี้ mark ไว้ต้องมีอะไรต้องมีปากกานะปากกานี่ก็ต้องเป็นปากกาที่ลงยันเลยอาจารย์นะมันจะหายเลย นะ mark ไว้อย่างเงี้ย พอ mark เสร็จเราก็เจอแล้วเราก็กดดูอย่างเงี้ย การที่ถ้าเราไม่มีเครื่องมืออะไรเลยเราก็ให้แรงอย่างเงี้ยกดอย่างเงี้ย1 2 3ให้แรง เราเรียกว่ากดแบบ เป็นจังหวะเพื่อจะให้แรงกล้ามเนื้ออันเนี้ยกดจนกว่ามันทีละสิบทีละสิบเนี่ยอย่างเงี้ย จนกว่ามันจะไม่เจ็บเนี่ยนะ กดกล้ามเนื้อนะในซอกนะใช้นิ้วแหย่ๆลงไปหน่อยนึงถ้ากดอย่างงี้มันไม่ได้ต้องยิ้มแหย่ๆอย่างเงี้ยแล้วก็ล็อกนิ้วกดลงไปอย่างเงี้ยนะนิ้วเอาเล็บ มันจะจี๊ดเข้าไปแผ่กระจายเข้าไปเลย นะถ้าตรงนี้หายปุ๊บคราวนี้ก็มาดูตรงนี้ ตรงที่มันเป็นข้อตรงข้อก็ขยับขึ้นไปนิดนึง พอละอย่างนี้เราก็มาปล่อยนะอย่างนี้ก็เพื่อดูที่ว่าข้อพอข้อตรงนี้หายปุ๊บใช่ไหมเห็นไหมก็มาดูแนวนี้แนวที่เป็นเนี่ยจับไปเลยเนี่ยเอามืออย่างเงี้ยทำมืออย่างนี้นะ จิกอย่างนี้ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจิกกล้ามเนื้อเนี่ยเจ็บไหม คือจิกเราก็ลองดึงดูอย่างเงี้ยดึงเนี่ยเราเรียกว่าดึง ตรงนี้เป็นอะไรเป็นจุด fulcrum มันเรายืดมันอย่างเงี้ยแต่ถ้าอย่างเงี้ยมันจะมีโอกาสหักได้เราก็จับดึงอย่างเงี้ย อย่างก็ดึงอย่างเงี้ยล็อกเนี่ยดึงอย่างเงี้ยฮะดึง อย่างเงี้ยฮะดึงไปเขาเรียกว่าการ stretching กล้ามเนื้อมัดเล็กๆทีละมัดอย่างเงี้ย เจ็บไหมมันจะรู้สึกว่ามันไม่เจ็บมันจะสบายเพราะว่า มันไม่ใช่เหมือนเป็นการนวดเลยเรายืดอย่างเงี้ยอย่างนี้นะ เราดูในข้อที่ว่าตรงนี้มีไหมก็ล็อกไว้ล็อกอย่างเงี้ย ล็อกแล้วก็หมุนอย่างเงี้ยอันนี้คือดูที่ตัวพังผืดตัวในข้อมันว่ามันมีปัญหานี่ก็คลายอย่างเงี้ย อันนี้คือกล้ามเนื้อเห็นไหมต่างกันนะเนี่ย บางคนนึกว่าอาจารย์จับไปเฉยจริงๆไม่ใช่นะอาจารย์ยืดนะเนี่ย ตรงเนี้ยเห็นไหมจะมีแนวเนี่ยยืด นะอย่างนี้ก็คลายตรงนี้นี่ก็จัดกระดูกอย่างนี้ นี่อันนี้ก็ดึงเหมือนกันไม่ใช่ว่าจับไปเฉยเนี่ยจะก็ดึงตรงเนี้ยยืดไปเงี้ยเห็นไหมแล้วก็หมุนกระดูกเหมือนกันล็อกทีละอันเห็นไหม ถ้าดูเผินเหมือนอาจารย์จับไปเฉยจริงๆอาจารย์ล็อกไปทีละซอกเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ยล็อกดูล็อกฝั่งนี้มันควบคุมได้เราก็คุมไปดี นะอย่างนี้ อย่างเงี้ยหมุนอย่างเงี้ยแล้วก็หมุน ส่วนใหญ่เวลามันดึงมันก็จะทำให้ตัวไอ้ข้อ ไอ้กล้ามไอ้ กระดูกตัวเนี้ยมันนูนขึ้นมาเพราะมันดึงไปนูนตัวนี้ก็จะเก่งนะ ก็จัดการ ตัวยืดก็ต้องยืดแนวต้นด้วยนะเวลาเป็นเราก็ยืดแนวต้นออกไป ถอยไปเลยไปดูไกลๆอย่างนี้นะแนวต้นอย่างนี้ นะอันนี้คือยืดสะโพกก่อน มันต้องยืดให้หมดนะไม่ใช่ว่ายืดอย่างนี้ ค้างไว้นะ อันนี้ก็คือแก้ได้เหมือนกันปวดหลังได้ก็ยืดค้างไว้ นะถ้ายืดสลักเพชรนั่นเนี่ยที่สำคัญอันนี้ก็ยืดค้างไว้นิดนึงไม่ใช่ว่ารีบนะเนี่ยค้าง นะยืดต้นขาอย่างนี้ นะยืดสลักเพชร piriformis ค้างไว้ เป็นกันเยอะมากในส่วนของข้อเท้าแล้วก็จากที่เป็นในซอกนิ้ว นะแล้วก็ลองมายืดของ hamstring ดูอย่างนี้ hamstring บวกกับ soleus นะบวกยืดเส้นประสาท ผมตับนี่เลย อันนี้ยืดตึงมากอันนี้ก็เป็นเส้นประสาทด้วยกล้ามเนื้อด้วยได้หมดเลยเนี่ย อันนี้จะตึงขึ้นหัวได้ อย่างนี้นะทีละ10เราก็ผ่อน อันนี้แก้ตะคริวมากแต่ต้อง จับตัวที่ข้อเท้านะแต่ถ้ายืดได้ถึงจุดที่เจ็บหายเจ็บนะมันจะหายเลยฮะเจ็บมากเลยนะ
โอ้คือดีอะ
ฮะ
ดีแล้ว
ครับรับรองเดินข้างเดียวจะเดินเอียงข้างหนึ่งเพราะว่ามันจะโล่งข้างหนึ่ง แล้วก็ลอง ลมมันอั้นใช่ไหมเราก็ล็อกลมไว้อย่างนี้ นะลองดูที่ว่ามันอั้นจริงป่ะก็ดึงเบาๆอย่างนี้ ดึงข้อเท้าเบาๆ นะ แล้วก็ลองจัดกระดูกหลังเท้าดู ดึงเบาๆไม่ต้องแรงนะอย่างนี้ นะเราก็ลองดู ดึงใหม่ดูที่ว่ามันคลายลงยัง นะเราก็ดึงอย่างนี้ไม่แรงนะไม่แรง เราก็ลองหมุนดู หมุนเบาๆไม่ต้องให้คิดว่าแบบนิ้วโป้ง ดึง ดึง นะดึง แล้วก็ดึงอย่างนี้ เห็นไหม ทำไปทำมามันจะคลายแล้วก็อันนี้กรุ๊บหลุดลงไปก็ข้อเท้าไอ้ตรงหลังเท้าเข้าคืนหมดมันก็จะโอเค แล้วเราก็มาเช็คดูใหม่ว่า เป็นหลังเท้าไหมอะไรเงี้ยถ้าหลังเท้ามันดีขึ้นก็แปลว่ามันก็จะโล่งละ นะอันนี้ก็โล่งยันหูแล้วนะเพราะมันร้อนมายันหู โล่งมากนะข้อเท้านี่ เป็นกันเยอะแล้วก็ถ้าใครเคยไปเดินเตะอะไรเงี้ยก็เป็น นะเราก็มีเขาเรียกว่าเป็น กล้ามเนื้อในซอกมันอักเสบมันหดพอมันไป จนถึงจุดของมันอ่ะเหมือนน้ำมันเต็มแก้วแล้วมันก็จะปวดร้าวขึ้นมานี่ นะแต่วันนี้ที่สอนเนี่ยคือ เรื่องการถาม นะ ถามเราก็ตั้งสมมติฐาน จัดการออกไปลบล้างออกไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ อันนี้เราวินิจฉัยว่าเป็นกล้ามเนื้อเราก็จัดการตรงนี้พอนี้หายเราก็ไม่ต้องวินิจฉัยก็วินิจฉัยว่าลมมันอั้นก็คือมันมีการ ก็มาจัดการตรงนี้วินิจฉัยว่ากล้ามเนื้ออันมัดนี่มันตึงเราก็จัดการตรงนี้ มันตึงไปยันพี่ผมนี่เราก็จัดการตรงนู้นอะไรเงี้ยจัดการเราก็มันจะสนุกในการแก้ไขนะเราเหมือนเรา ใช้หลักอะหาทุกข์แล้วก็หาปัญหาแล้วก็แก้ออกไปแก้ไปคนไข้ก็จะสนุกในการแก้คนไข้ก็ชอบ นะกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วย